จะให้ย้ายขอมาตรงนี <French Claire> <F Construction oneself> ้แม่เบของแกอะกระเป๋าหืมใหนมากค่ะทั้งของประชินไม่ให้ของเรานะ